นี่คือเม่นนะ นุ่มๆ สวัสดีครับพีทครับ
สวัสดีค่ะ น้ำชาค่ะ
วันนี้เราจะมาทำตุ๊กตา ปม
Pom Pom ค่ะ
อุปกรณ์มีดังนี้นะครับผมครับ
กระดาษสำหรับไหมพรม ตัดแบบนี้ค่ะ ก็แบบนี้ค่ะ ใช้สองอันประกบค่ะ
ของพีทจะตัดเป็นรูปเนี้ย กรรไกร
เทปค่ะ
สักหลาดสีชมพูกับแดงครับ ไปทำ
ไปทำกันเลยค่ะ
ก็จะทำแบบนี้
แต่แล้วจะได้แบบนี้ค่ะ เราจะมาตัดให้เท่ากัน เอานี่คือหูกระต่ายค่ะ เราจะติดใส่ Pom Pom ค่ะ แล้วก็มัด
นี่คือผลงานของพีทนะครับ เป็นเม่นใช้ผ้าสักหลาด เย็บติดกันแบบนี้นะ หัวอยู่ตรงนี้ มีตา ขา1 2 3 4อันนี้คือขนเม่นน่ารักมากเลยครับ ไปดู ผลงานของพี่ชานะครับ
ผลงานของน้ำชาค่ะ เป็นรูปกระต่าย
เพื่อนๆสามารถทำเป็นรูปสัตว์อะไรก็ได้ตามใจชอบเลย รูปอะไรก็ได้นะครับหนอนก็ได้ หนอนหนอนหนอน ก็ลองไปทำตามนะครับมิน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 แหลมแหลม มิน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 ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ได้ 1,000 sub ด้วยนะคะที่จะได้ผ่านกด YouTube เร็วๆ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บาย